ตอนนี้ผมออกจากจุดตรวจแม่พริกแล้วครับผมกำลัง มีความเร็วติดตัวอยู่ประมาณ50ครับผมอันนี้ถ้าเร่งแบบ เต็มกราฟเลยนะครับผม เนี่ยฮะเร่งเต็มกราฟ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เกียร์3ละ3หรือ4ไม่รู้ มันเป็นช่วงที่เกียร์กระชากสูงเหมือนกันอาจจะ1 2 3อาจจะแบบประชิดนะครับ ตอนนี้อยู่160สบายๆครับ เนี่ยฮะผมขอลองไว้ที่160ก่อนแล้วกัน เนาะแล้วเดี๋ยวว่ากันต่อ มาคุยกันต่อครับ saab เนี่ยเป็นรถที่ได้รับ ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับผมมาจากอากาศยานนะฮะเพราะฉะนั้นเขาพยายามทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยออกแนวเครื่องบินมากตอนนี้พวงมาลัยผมเป็นนาดี้เนาะนาดี้ saab ซึ่งก็เป็นพวงไม้ครับขนาดกำลังไม่ใหญ่ไม่เล็กครับเอา มุมนี้ประจำเลย <laughs> ตอนขับ EB BME 39 ใส่สตาร์ทเนี่ยโอ้โหลูกผมกระเด้งคึกคึกนะฮะแม่ยายก็อึกเหมือนกัน นะฮะ ก็เนี่ยฮะ เข้าโค้งตอนนี้อยู่ที่140นะครับ ก็สบายเนี่ยครับการเข้าโค้งอาจจะเรียกได้ว่าคมก็ได้นะสำหรับผมเพราะว่าหนึ่งเป็นรถขับหน้าไงเข้าโค้งก็คมอยู่แล้ว แล้วระบบช่วงล่างก็ ค่อนข้างดีนะถือว่าดีมากเลยคือได้ทั้งความนุ่มเบาะนะนุ่มแน่ๆ ทั้งได้ความนุ่มนะฮะผมแล้วก็ไม่ได้ย้วยซะแบบโอ้อะไรเนี่ย มันรถหรือมัน นั่งอยู่บนเทมโบลีนหว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือโอเคเลยตัวนี้ป้ายเตือน40ผมอยู่140อ่ะเกินมา100ตัวนี้ก็ทำทางหวังว่าจะขยายเป็น3เลนนะโอ้โหถ้า3เลนตรงนี้แบบสนุกเลยครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็นโค้งต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้ผมผ่านเขามาแล้ว ก็ เนี่ยฮะ วิ่งทางตรงเยี่ยมมากผมเคยขับได้200นะ200แต่200อยู่แต่แบบไม่ค่อยแน่ใจความร้อนเนี่ย saab เองนะครับผมเป็นรถที่ใส่เกหลอกนะครับถ้ามันเลยกลางมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีแล้ว นะครับตอนนี้ก็เข็มเกือบกลางอะเนาะ แต่ว่าแอร์ก็ยังเย็นอะไรทุกอย่างระบบก็ยังดีโอเคนะผมเติมมาดีมากเลยเดี๋ยวดูการขึ้นเนินนะฮะ ไปนิ่มๆนิ่มๆนิด กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะงบไม่ค่อยดีตอนนี้อยู่ที่160ครับ เข็มความร้อนอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็ ทีนี้ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ย ขับมาร้อนๆขับมาอะไรซึ่งก็เป็นไปตามที่ช่างต๋องพี่ต๋องแอโร่นะครับแกบอกอาจจะต้องไปผ่าหม้อน้ำดูนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่เห็นไหมฮะวิวสวยๆผมชอบมากเลย นะฮะ เข้าโค้งความเร็วสูง140ก็ไม่ได้ถือว่าความเร็วสูงนะแต่ว่าผมเคยเข้าตรงเนี้ยอยู่ประมาณ160 170แต่เนี่ยเพื่อการถ่ายทำคลิปผมก็ขอขับไม่เกิน160แล้วกันนะฮะสำหรับจุดที่เป็นทางโค้งเยอะๆเดี๋ยวไว้ทางตรงเนี่ย มืดๆรถน้อยกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะครับ เราพูดถึงระยะเบรกกันครับผมผมต้องเบรกละ จาก160เนาะ120อันนี้ผมเบรกไม่เต็มนะ100 80 80ฟืบสามารถเข้าตรงนี้ได้เพราะคันหน้าเขาก็ มาเบานะฮะตอนนี้เป็นทางเบี่ยงก็อ่ะโอเคเบาๆหน่อยเดี๋ยวกะว่าไปถึงตากก็เดี๋ยวผมจะไปเช็ค ลมยางนะครับ33ดีเนาะคิดว่า33จะดีกว่าไม่เพราะกลับเข้ากรุงเทพแล้วไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไปน่าจะโอเคตอนนี้ผมเดาว่าล้อหน้าซ้ายผมอ่ะน่าจะมี ซึมง่ายนิดหน่อยก็อยู่ที่32ว่าล้อหน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยตอนนี้จาก34เหลือ32แล้วเพราะวิ่งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็เนี่ยฮะ ออกตัวเห็นไหมฮะออกตัวถ้าไม่เขียมเงินนะ ถ้า <laughs> ไม่เขียมเงินในกระเป๋าแล้วออกตัวดีดีเห็นไหมฮะ ตอนนี้มีเบรกใส่ๆสั่นๆนิดหน่อยผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะจานคดหรือว่า อะไรหรือ ไปเช็คอีกหรือเป็นเพราะถนน แต่ถ้าเบรกก็โอเคนะเนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวสไลด์ เอาไปแล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปละแต่ตอนนี้ไปอย่างนี้ก่อน พี่ๆชอบกันไหมครับไอ้ถนนเนี่ยถนนที่ทำใหม่อ่ะปูนใหม่ๆอ่ะ โอเคสำหรับผมชอบ ถนนดำผมชอบถนนดำเมื่อก่อนตอนสมัยรุ่นๆอ่ะผมชอบถนนปูน จะเป็นถนนปูนเสร็จใหม่ๆเนาะโอ้โหมันวิ่งดีจริงๆเลยมันแบบนุ่มแต่ว่าพอวิ่งทางไกลอ่ะผมว่าตัวผมนะผมชอบถนนดำที่มันไม่เละอ่ะ ถนนปูนบางทีมันก็แข็งเกินไปอะครับผมก็ไม่รู้สิผมเอาแล้ว อย่างที่คิด เป็นทางเบี่ยงครับทางเบี่ยง นะผมจะพยายามแซง พี่ม้านี่ให้ได้พี่ม้าไวไฟ ครับผมจะพยายามนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหถ้ามากลางคืนนี่ก็ เสียวๆอยู่กันโอ้โหพี่ม้าแกพับขาครับเหมือนม้าสลิปเนียของไอ้นี่นะฮะไอ้อะไรนะม้าของโอดินนะครับที่แกพับขาถ้าทางจะไม่ได้ขนอะไรมาเยอะตัวเบาๆอย่างเงี้ยแกน่าจะสู้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมหลุดมาแล้ว yes เอาละฮะเนี่ยฮะพอมาถึงถนนแบบนี้เนี่ย saab อะครับผมเขาค่อนข้าง เก็บอะฮะเก็บอาการเรื่องของ พื้นผิวอะแต่ไม่ได้แบบ สไตล์ซีตรองหรือเบนซ์นะฮะถ้าอย่างเบนซ์เนี่ยพวกที่แบบว่าเป็น Air Suspension นะครับผม โอ้ยนั่นเก็บอาการดีระดับโลกเลยคือแบบแทบไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ที่ดีและยิ่งยวดกว่านั้นอ่ะ ก็คือแบบไอตัวรถที่เป็น hydropneumatic อ่ะ นิ่มมากฮะนิ่มนิ่มกริบเลยเนี่ยอันนี้110แล้วเห็นไหมฮะ ก็ประมาณแป๊บๆอะก็100แป๊บๆก็100เนี่ยครับข้อดีของรถเทอร์โบอ่ะเนี่ย120แล้วอ่ะคุยสบายๆที่120อ่ะแล้วเราลองดูเราเลี้ยงอ่ะ130แล้ววันนั้นนะครับโดนแฟนบ่นเลยฮะวิ่ง140ผมก็คิดในใจว่าผมวิ่ง140นะแฟนเขาบอกหน้ามุ่ยเลยเขาก็ถามผมว่าเฮ้ย พี่ทำไมต้องโชว์หนูเนี่ยบอกโชว์อะไรผมก็ตอบไปงั้นเขาบอกว่าก็โชว์อ่ะ ไม่ต้องขับเร็วก็ได้นะ แบบเหมือนประมาณว่าก็รู้ว่าเป็นคนขับรถเร็วไม่ต้องโชว์ไม่พี่โอ้ถ้าพี่ขับกับหนูพี่จะขับอะไรให้มันเร็วขนาดนั้น พี่ก็ขับแค่140ความเร็วเดินทางของมันไม่ใช่พี่หนูดูมาตลอดเลยที่160ฮะผมก็ฮะ ไปดูอ้าว160จริงนี่หว่าตอนนี้เห็นไหมผมกะจะ120เนี่ยกลายเป็น104เนี่ยครับ ถ้าจะให้ป้ายยานะ saab เดินทางไกลไม่เหนื่อย saab วิ่งด้วยความเร็วคงที่ แล้วก็มีอัตราเวลาเราต้องการเร่งอ่ะมันก็เร่งให้ได้แล้วแบบมันไม่ได้ขยี้ กระแทกกระทันหรือ ยัดเยียดความแรงอ่ะคือมันแรงแรงด้วยตัวของมันเองตั้งแต่เกิดอ่ะออกมาจากโรงงานมันก็แรงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถูกตอนม้าที่กล่อง กับโบ ถ้าเราแต่ตัวเครื่องอ่ะเหนียวทนเวลาเราซ่อมบำรุงถึงเปิดฝาทำนะครับ ไล่เก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นรถที่แจ่มมากเลยนะเดี๋ยวแต่ตอนนี้เนี่ยมันมี2ลำที่จี้กัน ตู้ก็ไม่ยอมนะครับผม แม่ ครับโอเคตู้ทึบเขาหลบแล้วตู้เขาก็ไม่ขึ้นทีนี้ยาริสโอ้ขอบคุณครับเขาหลบให้เลย ทีนี้ผมก็ไปต่อละเนี่ยฮะ ยกนิดเดียววิ่งมาก็โอเคนะ ไม่ได้มีอะไรแบบ เนี่ยแซงเบิร์ดเลยเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวผมไปถึงตากผมจะพักซะหน่อยอย่างที่พูดนะครับไปหาบีควิกเติมงั้นเดี๋ยว ก็รีวิวกันต่อแล้วกันเนี่ยฮะ ขับไม่เหนื่อยไม่ต้องแบบปวดหัวใช้สมาธิเยอะหรืออะไรเงี้ยรถมันมีกำลังครับ มันมีกำลังในทุกเกียร์เลย เนี่ยแล้วพอเดินทางเนี่ยความเร็วรอบเนี่ยสัก140อ่ะสบายๆเลยครับผมขึ้นเหนือไม่ได้ลองอีสานนะผมขึ้นเหนือไปประจำผมมีการทำงานที่นี่ด้วย ก็ ด้วยพละกำลังที่ติดตัวมันมาเนี่ยบวกกับการที่ตอนนี้ผมไปอยู่ stage 1แล้ว นะครับเปลี่ยน ท่อนะครับเป็นเปลี่ยน downpipe เพื่อให้ ไอเสีย ออกไปเร็วขึ้นนะครับก็ทำให้รถแบบวิ่งดีขึ้นนะ ตอนนี้ผมก็ยางใหม่ด้วยผมก็ค่อนข้างก็เลยกล้าแล้วก็เบรกหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์เนี่ย อาจารย์เดิมเจียมาเนาะก็เนี่ยฮะ ขับง่าย saab เป็นรถที่ขับง่าย ก็เป็นไปได้ที่ว่าบริษัทเขาไม่ค่อยได้กำไรก็เพราะอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าคน ขับแล้วก็ไม่เบื่อ แล้วก็เป็นแบบเหมือนมาตรฐานของ saab ที่มีเทอร์โบทำให้ขับสนุกอ่ะ มันก็เลย บริษัทก็เลยหายไปวับไปเลย เนี่ยฮะ ความเร็ว140เหมือนขับ120นี่ขนาดผมยังไม่ได้เก็บเรื่อง ยางขอบประตูหรืออะไรนะครับผมก็จะมีเสียงเข้ามาบ้างแต่ว่าเสียงเบาถือว่าเสียงเบาเลยทีเดียว คอนโซลผมอาจจะต้องไปเก็บ บางส่วนเนี่ยฮะผ่านลูกคลื่นก็มีบ้างนิดหน่อยนะฮะ ไม่ถึงขนาดแบบนิ่มกริบแบบพวก ถุงลม กับ ระบบไฮดรอลิกเนาะ แต่ก็ซับแรงที่มาจากพื้นส่งต่อมาให้ที่คนขับเนี่ยไม่ได้แบบอึกอักอึกอักแบบพวก strut หรือโช้คแข็งๆนะเนาะหรือโช้คโหลด เนี่ยผมใช้นะความสูงปกติเลยนะฮะ ride height ปกติเลยก็ลมใต้ท้องเข้ามาน้อยนะครับตากเลย50โลลมใต้ท้องเข้ามาน้อยนะครับ รูปทรง เป็นลิ่มนะฮะ ลักษณะนี้เนี่ย เป็นยุคในยุค 90 เนี่ยต่อใกล้ๆจะ2กลางของ 90 เนี่ย จนถึงจะปลายแล้วจะเข้ามิเลเนียมแล้วเนี่ยยังมีรถทรงลิ่มอยู่ ก็จะแบบค่าสัมประสิทธิ์ของอากาศเนี่ยดีมาก วิ่งเสียบวิ่งเสียบอากาศสบายๆเลยนะครับท้ายก็ไม่ปัด นะฮะ รถปกติรถขับหน้านี่ถ้าเข้าโค้งสาดๆนะครับผมท้ายอาจจะมีตะลัดตัดนิดนึงอาจจะเถแฉออกไปนะครับสับการซิ่งผมไม่แน่ใจว่าเรียก oversteer หรือเปล่าเดี๋ยวผมไปแปะให้ดูว่าถ้าตูดปัดออกข้างนอกเขาเรียกอะไรแต่คืออันเนี้ยมีแต่น้อยนะครับ รถผมไม่มีแอร์แบ็กมี ABS เรื่องการควบคุมการทรงตัวผมไม่แน่ใจมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปค้นมาให้แต่เนี่ยฮะ ไปอยู่วิ่งอยู่กับพี่ใหญ่ๆเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเป็น รถขนาดประมาณเนี้ยมันจะมีสะดุ้งสะเทินสะเอิร์สอานนิดหน่อยแบบว่าอ้าย อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสาวเขินหนุ่มเงี้ยแต่เป็นอันเนี้ยไม่ได้เป็นผู้สาวเขินหนุ่มเลยตอนนี้นะฮะผมวิ่งมาด้วยความเร็วเฉลี่ย140แล้วกัน ผมยังเหลือน้ำมันจากเต็มถังเราวิ่งมาจากลำปางจะใกล้ถึงตากแล้วผมเหลือวิ่งได้อีก489กิโลเมตรนะครับผม อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่41เข้าโค้ง ไดชาร์จให้ไฟออกมา 13เรื่องนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีก เรื่องผมเกือบแย่แล้วเรื่องแบตบำรุงงานหลาเรื่องแบตอยู่บ้านน้องเขาเป็นชาติเลยนะครับอ๋อ 13.2 แล้วโอเค ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 10.2 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ค่าเฉลี่ย ส่วน real time เนี่ยก็ตามตีนแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ที่ 12แต่ถ้าผมลดมา 120 เนี่ย มันก็จะอยู่ 5 ลิตรต่อ 100 โลถือว่าประหยัดใช้ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยว กะว่า สักกำแพงเพชรดีไหม เดี๋ยวผมลองเติมน้ำมันดูแล้วดูว่าวิ่งจากลำปางมากำแพงเพชรเนี่ย ใช้น้ำมันกี่บาท แล้วตก เป็น ราคากี่บาทต่อ กิโลเงี้ยครับ กิโลละบาทอย่างเช่น 10 โลลิตรเงี้ย10 โลลิตร 12 โลลิตร ตกเฉลี่ยบาทต่อโลเท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะตอนนี้สูตรยังดีอยู่ ก็เลยทำรีวิวง่ายหน่อย แล้วเดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวลองทำรีวิวตัว ถนนที่เป็น พวกเถิน ไม่ใช่นี่ตอนนี้อยู่เถินเนาะกำลังจะออกไปตากแล้ว ปั๊มนี้ผมแวะประจำครับ แต่ว่าวันนี้ไม่แวะ เพราะว่าตุนมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ลูกผมก็ให้ความร่วมมือดีมาก น่ารักทีเดียว นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมไปตอนตรงช่วงที่เป็น กำแพงเพชร นครสวรรค์เดี๋ยวผมรีวิวเดี๋ยวผมมา ทำอีก EP หนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับติดตามอีก EP หนึ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ